เพื่อนๆนะครับว่าถ้าหากว่าทำยักษ์หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องมี buddy แน่นอนนะครับ เอ่อผมก็จะ สนับสนุนให้ไปทำสองกับ สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองจุดห้า กับสองเนี่ยมันต่างกันยังไงและมันเหมือนกันอย่างไรนะครับ ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็คือ เอ่อทำอะไรก็ได้ฟรีสไตล์นะครับ เป็นแนวดิ่งไว้เท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้สูงวัยก็มี จุดที่ยึดเกาะได้นะครับ ส่วน สองจุดห้า เนี่ยก็คือการ หายใจออกท้องแฟบนะครับ แล้วก็หายใจเข้าอกยืดตัวตรง แต่ว่าต้องตรึงหน้าท้องไว้ด้วยนะครับ แต่ที่ผมทำอยู่เนี่ยที่เราจะไปดูกันนะครับ ผมเป็นแบบโปรก็คือมีเชือกนั่นเองนะครับ บี ดี ก็คือต้องมี buddy โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า สอง กับ สองจุดห้า ทำยังไงนะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเมื่อเอ่อทั้งสองอย่างเนี่ยมันโพละไปแล้วโพละเสร็จปุ๊บย่อขยายมันจะโชกโชกเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยให้เขาโชกจนกว่าเขาจะหลับสนิทอยู่ในปริมาณของ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วค่อยทำเม็ดต่อไปครับ บอกไปแล้วนะครับว่า อันนี้สองก็คือแบบโปรนะครับโปรก็คือมีเชือกไม่โปรก็คือเกาะผนังได้เลยนะครับ ทำอะไรก็ได้ฟรีสไตล์นะครับขอเป็นแนวดิ่งถ้าเป็นสวก็ จับเกาะผนังนะครับ แต่ผมใช้แบบโปรนะครับมีเชือก ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลย ไม่มีกำหนดนะครับนี่คือ สองจุดศูนย์ ยักษ์ สองจุดศูนย์ นะครับ เนี่ยยักษ์ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็โดดไปจนเหนื่อยครับเหนื่อยเสร็จปุ๊บแล้วนั่งพักพักพอ เอ่อยักษ์หลับสนิทก็คือย่อขยายตุ๊บตับหลับสนิทจนถึงที่ระดับแตะ สี่สิบ ขึ้นไป หกสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลับสนิทก็จะหายนิ่งกริบเลยนะครับ เราก็ค่อยทำให้ต่อไป แต่ที่ผมจะทำอันนี้คือผมจะทำ สองจุดห้า นะครับ สลับกับ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดห้า หายใจท้องแฟบ หายใจเข้าอกยืดตัวตรงแต่ตรึงหน้าท้องไว้ แล้วก็หยุดอากาศแล้วก็ไปครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เราก็โชกตามเขาได้เลย โชกเนี่ยพอเขานำห้าสิบเราตามไปอีกห้าสิบเราเกทับไปอีกห้าสิบนะครับ เขา จั่วมาห้าสิบเราตามเกทับไปอีกห้าสิบก็พอดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะ พอใจนะครับ พึงพอใจในความรู้สึกของเรา เราก็ ค่อย ทำเม็ดต่อไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ยักษ์สองกับ สองจุดห้า ย้ำนะครับว่ายักษ์หนึ่งกับยักษ์สาม หนึ่งก็คือไม่มีเชือก ยักษ์สามคือมีเชือก พอมีเชือกปุ๊บผมเรียกโปรทันที โอเคนะครับ